มาแล้ว พรพรรณเผยถึงการเล่นกับสหรัฐก่อนตบเดือด VNL 2024 สัปดาห์ 1 นัดแรกคืนนี้ วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 พรพรรณเกิดปราชญ์สตาร์คนดังของนักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมณัฐพลศรีสมุทรทรนาคออกมาเผยถึงการเล่นกับตบสาวแดนมะกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ทั้งนี้พรพรรณเกิดปราชญ์ระบุว่าการเล่นกับสหรัฐอเมริกาเขาไม่ประมาท เราเองก็ไม่ประมาทเช่นกันก็ไม่ประมาทตัวเองเตรียมพร้อมรับมือกับสหรัฐใดๆก็คือเราก็ต้องยกให้เขาอยู่แล้วสหรัฐเนี่ย เพราะว่าเขาเด่นกว่าเราอยู่แล้วก็ฝากทุกคนติดตามเชียร์พวกเราจะเต็มที่ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์มีโปรแกรมนำนักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามพบกับตบสาวแดนมะกันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ 1 นัดแรกที่ประเทศบราซิลคืนนี้ 3:30 น.ตามเวลาประเทศไทย